สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะในทุกวันพุธที่วิวจะนำเอาบทละครเรื่องรามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ทุกอย่างอาจจะแปลกๆนิดนึงนะคะวิวยังไม่ได้กลับประเทศไทยค่ะ ยังอยู่ที่อังกฤษเช่นเดิม และยังมีเกร็ดสนุกๆเกี่ยวกับอังกฤษมากมายมาฝากทุกคนเช่นเดิมค่ะ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ฟังเนี่ยสามารถกดไปดูได้ตรงนี้เลยนะคะ อย่างไรก็ตามเราไม่ควรนอกเรื่องไปขนาดนั้น เราควรจะกลับมาโฟกัสที่รามเกียรติ์ของเราเช่นเคยค่ะ ซึ่งก็เหมือนทุกครั้งที่วิวบอกนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าวิวเล่าชักช้าเนิบนาบทำไมถึงน้ำท่วมทุ่งขนาดนี้ ก็สามารถกดไปดูได้ตรงนี้เช่นกันค่ะ วิวเคยเล่ารามเกียรติ์ทั้งเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบนะคะจบภายในแค่ สิบ นาทีเท่านั้น น่าจะเหมาะกับหลายๆคนที่ขี้รำคาญมากกว่าค่ะ ส่วนใครที่ชอบฟังอะไรละเอียดละเอียดลงลึกเจาะลึก ใส่อารมณ์จัดเต็มที่นี่คือที่ของทุกคนเลยค่ะ และวิวจัดเป็น playlist ไว้ให้แล้ว สามารถกดไปดูได้ตรงนี้เช่นกันนะคะ โอเคค่ะ เกริ่นนานมากนะคะ เชื่อว่าถึงตรงนี้แล้วไม่ต้องพูดเรื่องการกดปุ่ม subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่วิวอัพคลิปวิดีโอใหม่ค่ะ เพราะว่าทุกคนน่าจะพร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและก็มีสาระแล้ว โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ
พระนารายณ์แปลงกายอวตารลงมา
ความเดิมจากตอนที่แล้วนะคะ นางกายเกสีเร่งให้พระรามเนี่ยเดินทางออกจากเมืองไปอย่างรวดเร็วใช่ไหมคะ ซึ่งแน่นอนว่าพระรามรับคำสั่งมาแล้วบวชเป็นฤาษีแล้ว ก็ต้องออกเดินทางไปตามคำสั่งนั้นค่ะ พระรามนางสีดาแล้วก็พระลักษณ์ค่ะ เดินผ่านประลัมพิธีต่างๆนานาเพื่อที่จะเดินทางออกจากเมืองไป ซึ่งก็แบบอืมถ้าคิดดีๆก็เป็นช้อยส์ที่แอบร้ายนิดนึงนะ คือถ้าตั้งใจจะไม่ก่อดราม่าอะไรเนี่ยก็ต้องแอบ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 ออกจากเมืองไปเก็ตปะแต่นี่คือเดินเหมือนผ่ากลางประรำพิธีที่ตัวเองจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ไปเลยนะ เดินผ่าไปตุ๊ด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 เหล่าเสนาอามาตย์ทั้งหลายค่ะ เห็นแบบนั้นก็ต้องรู้สึกว่าแบบ โอ้เกิดอะไรขึ้นกับพระรามประกอบกับข่าวอะไรต่างๆ มันก็เริ่มออกมานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแล้วไงเหล่าเสนาอามาตย์ค่ะก็เลยตัดสินใจว่าไม่ฉันปล่อยให้กษัตริย์ของฉันเดินทางไปแบบนี้คนเดียวไม่ได้ ฉันจะต้องไปส่งนะคะ ดังนั้นค่ะเหล่าเสนาอามาตย์ก็เลยตั้งขบวนกันใหญ่โต เอาราชรถต่างๆนานานะคะ มาตั้งนู่นนี่นั่น แล้วก็เชิญเสด็จพระรามนางสีดาแล้วก็พระลักษณ์ค่ะ ขึ้นไปบนรถนั้นนะคะ เรียกได้ว่าถ้าเป็นสมัยนี้คงแบบจัดรถนำขบวนอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าแล้วค่ะขบวนนี้ก็แห่ออกจากเมืองไป ซึ่งแน่นอนว่าการแห่กันออกไปใหญ่ขนาดนี้ประชาชนก็ต้องเห็นไง แล้วปรากฏว่ายังไงประชาชนทั้งหลายค่ะ รักพระรามทั้งนั้นเลยทุกคนรักพระรามมาก ได้ข่าวมาอะไรแบบนั้นนะคะ ทุกคนร้องห่มร้องไห้แบบเออฉันนึกว่าวันนี้พระรามจะขึ้นมาเป็นกษัตริย์ของชาติฉันรักพระรามมาก ทุกคนตัดสินใจเดินทางออกนอกเมืองไปไปส่งพระรามค่ะ ก็นึกสภาพนะ เมืองทั้งเมืองตั้งขบวนแล้วค่อยๆแห่กันออกไปตุ๊ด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 เข้าป่าไปค่ะ แทบจะไม่เหลือใครอยู่ในเมืองเลยนะ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ค่ะ พระรามก็เห็นแล้วก็รู้สึกแบบไม่สบายใจเล็กๆน้อยๆประมาณว่า อ้อจริงๆแล้วฉันก็ไม่หมายอะไรนะที่พระพรตน้องรักของฉันจะได้ขึ้นมาครองเมืองต่อแล้วทีนี้ถ้าทุกคนแห่ตามฉันเข้าไปในป่าแล้วพระพรตจะปกครองใครนี่ก็เป็นเมืองเปล่าๆหรือเปล่าพระพรตจะต้องปกครองก็ต้องมีเสนาอามาตย์จะต้องมีประชาชนหรือเปล่าแล้วฉันทำแบบนี้มันก็จะโดนนินทาได้นะว่าแบบเออไม่ยอมรับตำแหน่งแต่ก็เอาทุกอย่างออกไปตั้งเมืองใหม่หรออะไรอย่างนี้นะคะพระรามก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ค่ะซึ่งพระรามเนี่ยนะคะก็เลยมีคำสั่งให้เหล่าเสนาอามาตย์เนี่ยเคลื่อนขบวนให้เร็วที่สุดค่ะก็เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนหนีไปทำให้เหล่าประชาชนนะคะไม่ได้ตามไปด้วยก็มีแต่เหล่าเสนาอามาตย์แล้วก็ขบวนของราชรถเนี่ยที่ตามไปส่งพระรามค่ะก็เดินทางกันไปเรื่อยๆๆจนกระทั่งไปถึงจุดหนึ่งนะคะพระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าเหล่าเทเลทับบี้บอกลา
บายบายทิงกี้วิงกี้ บายบาย
เอาไม่ใช่แม้ว่าสี่พี่น้องจะหน้าตาเหมือนเทเลทับบี้ขนาดไหนก็ตามแต่ว่านี่ไม่ใช่เรื่องเทเลทับบี้ค่ะ This is รามเกียรติ์นะคะทุกคนเมื่อตะวันลับขอบฟ้าทำไมต้องติดคำนี้ไม่เข้าใจตัวเองเอาใหม่ เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปค่ะเหล่าเสนามาต่างๆนะคะก็เหมือนตั้งแคมป์กันจะพักแรมกันละเพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่เดินทางกลางคืนกันมันน่ากลัวนะประมาณนั้นแล้วก็เหมือนกับนอนกันไม่ค่อยหลับหรอกรู้สึกแบบกังวลใจอะประมาณว่า อืมกังวลใจจังเลยทำไมพระรามโดนไล่ออกจากเมืองฉันช้ำใจฉันเศร้าใจอะไรอย่างนี้ทุกคนสงสารพระรามนะคะเทวดาทั้งหลายบนฟ้าค่ะรู้สึกว่าไม่ได้การละฉันจะต้องลงมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้พระรามเนี่ยนะได้เดินป่าได้ออกไปเจอทศกัณฐ์ได้ไปปราบทศกัณฐ์ Oops spoiler alert แต่ก็ทุกคนก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าเดี๋ยวจะมีพระรามสู้กับทศกัณฐ์ อ่ะนะเอาเป็นว่ามันไม่ spoil เท่าไหร่หรอกวรรณคดีไทยไม่ถือเป็นการ spoil นะจ๊ะถามว่าเทวดาทำอะไรสิ่งที่เทวดาทำนะคะก็คือลงมาดลบันดาลค่ะให้ทุกคนหลับ หลับหลับแบบหลับ นอนไม่หลับใช่ไหมได้ฉันจัดให้อายานอนหลับแจกทั้งกองทัพเลยโปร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 ยเสนาอามาตย์ต่างๆนานาขบวนทัพหลับกันหมดหลับสนิท เหลือใครรู้ไหมเหลือพระรามพระรามผู้กำลังแบบว่าคิดนั่นคิดนี่กังวลนั่นกังวลนี่โอ๊ยก่อนออกมาตอนแรกฉันก็สบายใจจะไปเดินป่าพระฤาษีดันขึ้นไปคุยกับพ่อแล้วก็ลงมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยถ้าวันใดที่พระรามเดินออกจากเมืองไปพ่อจะตายเอาแล้วฉันเดินออกมาแล้วแล้วพ่อฉันเป็นยังไงบ้างโอ้โอ้โอ๊ยแล้วนี่เสนาอามาตย์ตามฉันมาเต็มเลยแล้วถ้าพ่อปกครองเมืองต่อแล้วถ้าน้องปกครองเมืองต่อแล้วใครจะดูแลโอ๊ยใครจะโอ้โอ้โอ้ปวดหัวปวดหัวสุดท้ายพระรามนอนไม่หลับค่ะจนกระทั่งเลยเที่ยงคืนไปพระรามก็รู้สึกว่าอย่างนี้ไม่ได้การละถ้าอยู่อย่างนี้นะเหล่าเสนาอามาตย์จะต้องตามไปส่งฉันถึงไหนๆแน่ๆเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดังนั้นนะคะพระรามก็เลยไปปลุกพระกับนางสีดาขึ้นมาค่ะบอกว่าไอ้ไอ้พระลักษณ์ตื่นตื่นนางสีดาตื่นตื่นตื่นเราหนีกันดีกว่า ถ้าเราอยู่อย่างนี้นะเราจะต้องอยู่กับเสนาอามาตย์นะแล้วเราก็จะต้องอยู่แค่ริมเมืองคือมันก็ไม่ได้เดินป่าจริงมันก็ไม่ได้รักษาคำสัตย์ของพ่อเราขนาดนั้นน่ะแล้วแน่นอนคิดดูนะพระพรตผู้เป็นน้องชายเนี่ยนะไม่ได้เป็นเหมือนแม่เลยแม้แต่นิดเดียวเราก็รู้ว่าพระพรตเนี่ยเป็นคนดีแน่นอนว่าพอพระพรตเนี่ยนะเดินทางมาเมื่อไหร่รับรู้เรื่องราวเมื่อไหร่นะพระพรตจะต้องเกลียดแม่ตัวเองและจะต้องมาตามเรากลับไปปกครองเมืองแน่ๆเราอย่าให้เกิดเหตุการณ์นั้นเลยรักสีดาหนีกันเถอะว่าแล้วนะคะพระรามก็เลยหอบผ้าหอบผ่อนพานางสีดาแล้วก็พระลักษณ์ค่ะหนีออกไปกลางดึกคืนนั้นเลยนะคะหนีออกไปเสร็จก็เดินทางไปเรื่อยๆเดินทางเดินทางเดินทางไปจนกระทั่งถึงแม่น้ำสายนึงค่ะชื่อว่าแม่น้ำสโตงนะมีความแบบได้รับอิทธิพลจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นิดหนึ่งความเอาไป mix and ไม่ match กับนิทานอินเดียนะคะในเวอร์ชันนี้ไปถึงแม่น้ำสโตงใช่ไหมคะปรากฏว่าบริเวณแม่น้ำสโตงค่ะมีนายพรานคนหนึ่งคุมอยู่ชื่อว่านายพรานกุขันปกติแล้วนะคะนายพรานกุขันเนี่ยจะไม่ให้ใครเดินทางผ่านตรงนี้เลยนี่เป็นถิ่นของฉันฉันเป็นพรานใจบาปหยาบช้าใครเดินทางมาตรงนี้ใครผ่านมานะฉันฆ่าทิ้งหมดเลยวันนี้ค่ะก็ตั้งใจจะออกไปล่าส่งล่าสัตว์เหมือนปกติเดินมาถึงริมน้ำปรากฏว่าเจอฤาษีสามองค์นั่งอยู่เป็นนักบวชแล้วก็แบบมีออร่าวิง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 อะอยู่ดีๆอืมทำไมรู้สึกดูล้อหล่อผู้ชายสองคนหล่อมากคนโตดูสง่างามคนเล็กก็ดูหล่อแล้วผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงนั้นที่เป็นนักบวชหญิงนะอู้หูนี่สวยที่สุดเท่าที่ชีวิตนี้เคยเจอมันเลยสามคนนี้ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆเลยโธว่าแล้วนะคะนายพรานกุขันก็มีการเมาท์มอยกับเหล่าบริวารของตัวเองมากมายเมาไปเมามาสุดท้ายเทวดาดลใจให้นายพรานกุขันเนี่ยเกิดหลงรักทั้งสามองค์เข้าไปนายพรานกุขันนะคะก็เลยเดินเข้าไปคุยด้วยนึกสภาพคนปกติเป็นเด็กอายุสิบกว่าๆพระรามนี่เป็นเด็กอายุสิบกว่าๆนะประมาณแบบ สิบเจ็ด สิบแปดอะไรอย่างเงี้ยมีคนแปลกหน้าเข้ามาคุยด้วยเป็นพรานป่าหนวดเฟิร์มเถื่อนมากหน้าตาน่ากลัวเข้ามาถึงก็มาถามว่าอ้าวไหนท่านทั้งสามเป็นใครมาจากไหนทำไมมานั่งเล่นอยู่ตรงนี้ล่ะคือยังไม่ได้บอกเลยนะว่าตัวเองแบบชื่นชมหรือว่าเคารพนับถือหรืออะไรถ้าเป็นมนุษย์ปกติเนี่ยมาถามแบบเนี้ยคิดว่าโดนปล้นแน่ๆสิ่งที่พระรามตอบนะคะคือตามหลักวรรณคดีไทยทั่วไปเลยใครก็ตามมาถามเรื่องราวของตัวเองทำอะไร เล่าเรื่องราวของตัวเองให้ฟังทั้งหมดพระรามก็แบบเริ่มมาอ๋อพ่อข้าเป็นกษัตริย์เมืองโยธยาไปให้คำสัตย์กับเมียคนนึงไว้ซึ่งก็ไม่ใช่แม่ข้าหรอกเป็นเมียอีกคนนึงแล้วพ่อข้าก็อยากยกราชสมบัติให้ข้าแต่เมียคนนั้นอยากให้ลูกตัวเองขึ้นแทนดังนั้นนะก็เลยไปขอพ่อข้าบอกว่าขอให้ข้าออกป่าบลาบลาบลาเล่าให้ฟังละเอียดยิบเหมือนเล่าละครน้ำเน่าเลยนึกสภาพเวลาเราดูละครน้ำเน่าและสงสารตัวเอกอะนายพรานกุขันนี่แบบนั้นเลยค่ะนายพรานแบบ โอ้ยน่าสงสารจังเลยพระองค์ทำไมอีเมียคนนั้นมันเลวขนาดนี้ทำไมถึงทำกับพระรามได้แบบนี้ข้าเนี่ยรับไม่ได้เลยนี่นายพรานหรือว่าผู้หญิงดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยทำไมดูเป็นแบบชะนีแตกขนาดนี้เอาเป็นว่าช่างมันนะคะตัวละครทุกตัวเป็นชะนีเมื่อข้าพเจ้าเล่าอย่างไรก็ดีค่ะพอนายพรานฟังจบนะคะนายพรานรู้สึกแบบสงสารพระรามจับใจก็เลยชวนพระรามบอกว่าท่านอย่าเดินป่าต่อไปเลยมาอยู่กับข้านี่ดีกว่าเนี่ยมาอาศัยอยู่แถวนี้กับบริวารข้าเดี๋ยวข้าดูแลเองรับรองว่ารับใช้แทบเท้าเลยนะคะ ซึ่งถามว่าพระรามยอมไหมไม่ค่ะพระรามบอกว่าไม่ได้ไม่ได้อาณาเขตของท่านยังใกล้กรุงศรีอยุธยาอยู่รับรองว่าน้องข้าจะต้องมาตามข้ากลับไปแน่นอนเอาเป็นว่าถ้าท่านนับถือข้ารักข้าจริงๆเนี่ยนะข้ามีเรื่องนึงขอให้ช่วยแม่น้ำที่ข้านั่งอยู่เนี่ยนะท่านคุมอยู่ใช่ไหมข้าอยากข้ามไปฝั่งโน้นจะได้ไกลๆนิดนึงท่านช่วยพาข้าข้ามไปได้ไหมแน่นอนค่ะนายพรานกูขันก็ตกลงนะคะแล้วก็ตัดสินใจพาพระรามข้ามฟากแม่น้ำไปค่ะซึ่งก่อนที่จะข้ามไปเนี่ยนายพรานกูขันก็มีการสั่งลูกน้องไว้เหมือนกันนะบอกว่าเออตรงนี้นะดูแลให้ดีอย่าให้ใครผ่านมาถ้าใครที่ผ่านมาแล้วดูจะเป็นคนที่มาทำร้ายพระรามเนี่ยฆ่าทิ้งได้เลยไม่ต้องทิ้งไว้นะจากนั้นนะคะนายพรานกูขันก็พาพระรามข้ามฟากไปค่ะไปถึงก็พาไปหาพระฤาษีองค์หนึ่งเพราะว่านายพรานกูขันรู้สึกว่าเออก็บวชเป็นฤาษีก็ควรจะไปอยู่กับฤาษีฤาษีใช่ไหมแน่นอนนะคะไปถึงพระฤาษีพระฤาษีรู้จักหน้าตาพระรามอยู่แล้วถือว่าเป็นคนดังพระฤาษีก็งงประมาณว่าแบบเอ้าเอ้าพระรามลูกท้าวทศรถมาทำอะไรที่นี่จะว่าโดนตีเมืองแตกแล้วต้องบวชหนีภัยมาก็ไม่น่าจะใช่ใครจะไปสู้ได้โอ้โหตัวโกงขนาดนี้ระดับพระนารายณ์อวตารไหนเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยสิพระรามนะคะก็เหมือนเดิมเล่าเรื่องทุกอย่างให้พระฤาษีฟังค่ะพระฤาษีก็เลยสงสารแล้วก็บอกว่าเอ้าโอ้หลานเหรออย่างนั้นเหรออืมอืมอืมอ่ะงั้นมันอาศัยอยู่กับตาเอาไหมเนี่ยเดี๋ยวตาแบ่งกุฏิให้มาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้ซึ่งพระรามก็ตอบไปเหมือนเดิมค่ะประมาณว่าไม่เอาตรงนี้ยังใกล้กรุงศรีอยุธยาอยู่เดี๋ยวน้องมาตามข้าขอไปไกลกว่านี้ได้ไหมพระฤาษีองค์นี้นะคะก็เลยชี้ทางไปให้อีกค่ะบอกว่าอ่ะงั้นเดินทางไปทางนู้นแล้วกันตรงนั้นมีพระฤาษีอยู่อีกองค์นึงน่าจะได้ช่วยกันบำเพ็ญพรตต่างๆนานาพระรามนะคะก็เลยเดินทางต่อไปค่ะก็เดิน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 ต่อไปไปถึงก็เจอพระฤาษีอีกองค์หนึ่งยืนอยู่บอกว่าสวัสดีพระรามข้าส่องกล้องวงจรปิดมาคือข้านั่งสมาธิดูฌานนู่นนี่นั่นมาแล้วข้าก็รู้ว่าท่านกำลังจะเดินทางมาที่นี่รามหลานรักมาอยู่กับตามามะนี่ตาสร้างกุฏิให้แล้วเห็นไหมลงทุนสร้างกุฏิใหม่ทั้งหลังเพื่อรอพระรามมาอยู่นะที่ถามว่าพระรามเอาไหมไม่ค่ะพระรามบอกว่าโอ้ยไม่ได้หรอกตาอยู่ตรงนี้ไม่ได้มันใกล้กรุงศรีอยุธยาอยู่ข้าไปอยู่ที่ไหนดีซึ่งพระฤาษีองค์นี้นะคะก็เลยสุดท้ายแม้ว่าจะเสียดายมากอยากให้พระรามมาอยู่ด้วยกันแต่ก็ตัดสินใจบอกพระรามไปค่ะบอกว่าอ่ะอ่ะอ่ะถ้าอยากไปอยู่ไกลๆจริงๆนะเพื่อที่จะแบบบำเพ็ญตะบงตะบะอะไรจริงๆก็ข้ามเขาลูกนั้นไปนะมีป่าตรงนึงเงียบสงบมากไม่มีใครไปกวนแน่นอนมีกุฏิที่เทวดาเนรมิตให้อยู่อะไปอยู่ตรงนั้นละกันจ้าสุดท้ายนะคะพระรามพระลักษณ์แล้วก็นางสีดาก็เลยตัดสินใจเดินทางไปอยู่ที่บริเวณที่เงียบสงบนั้นค่ะ ตัดฉากกลับไปที่เหล่าเสนาอมาตย์กรุงศรีอยุธยาตื่นเช้ากันมาเปิดม่านดู อุ๊ย พระรามหายเหตุการณ์นี้นะคะคนที่รู้ก็มีแค่แบบหัวหน้าเสนาอมาตย์คนเดียวไม่ได้รู้ไปทั้งกองทัพนะคนนี้แม้ว่าจะเสียดายพระรามมากจะรักพระรามมากนะแต่ก็มีความฉลาดอยู่เล็กน้อยก็พอจะรู้ว่าอ๋อพระรามทำแบบนี้เพราะว่าอยากให้เรากลับเมืองเราจะได้ไม่ต้องมาหมกมุ่นอยู่กับพระรามต่างๆเราควรจะกลับไปทำงานทำการได้แล้วดังนั้นเสนาอมาตย์คนนี้นะคะก็เลยหลอกทุกคนหมดเลยทั้งกองทัพประมาณว่าอ๋อพระรามจะกลับเมืองแล้วจ้าไปไปไปแห่ราชรถกลับไปที่เดิมคือราชรถเนี่ยมันมีม่านกั้นไงก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าด้านในเนี่ยพระรามหายไปแล้วค่ะดังนั้นทุกคนก็เลยยกกองทัพนะคะกลับเมืองไป แล้วข่าวก็ค่อยๆแพร่ออกไปเรื่อยๆประมาณว่าพระรามจะกลับเมืองแล้วจ้าพระรามจะกลับเมืองแล้วจ้าประชาชนอะไรก็เฮเฮเฮกันไปหมดซึ่งทำให้ในวังเนี่ยงงกันมากคือตอนแรกนะคะพระนางเกาสุริยาท้าวทศรถรวมถึงพระนางสมุทรเทวีก็แบบเอ้าเอ้าพระรามกลับมาเหรอเอ้าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะแต่ปรากฏนะคะว่าเมื่อหัวหน้าเสนาคนนี้กลับมาถึงก็รีบวิ่งแจ้นขึ้นไปรายงานให้ท้าวทศรถรู้ทั้งหมดเลยค่ะประมาณว่าขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดโปรดให้อภัยกระหม่อมด้วยคือกระหม่อมพาพระรามออกไปส่งถึงอุทยานกระหม่อมตั้งใจว่าจะพาไปส่งให้ไกลที่สุดแต่พระรามหนีหายไปกลางคืนแล้วกระหม่อมก็ไม่รู้ว่าพระรามหนีไปทางไหนสุดปัญญาจะไปตามหากลับมาแล้วก็อีกสิบสี่ปีเจอกันแล้วกันนะจ๊ะคือตอนนี้ไม่รู้แล้วพระรามเดินป่าไปไหนจ้าข่าวนี้นะคะช็อกท้าวทศรถมากถึงขั้นที่แบบร้องไห้ฟูมฟายแบบ <gasps> รามลูกรักของพ่อจะเป็นตายร้ายดียังไงแล้วรามลูกพ่อจะกินอะไร <gasps> โอ้ยพูดแล้วจะเป็นลมแล้วท้าวทศรถนะคะก็เหมือนเป็นลมล้มตึงแล้วก็ขาดใจตายไปตรงนั้นเลยค่ะซึ่งส่งผลกระทบให้นางเกาสุริยาแล้วก็นางสมุทรเทวีร้องไห้ฟูมฟายใหญ่โตมากมายค่ะและในขณะเดียวกันนะคะที่เมืองกายเกตค่ะจดหมายและราชทูตที่ท้าวทศรถนะคะส่งไปหาพระพจน์กับพระสัตรุดรวมถึงท้าวกายเกตว่าขอตัวพระพจน์กับพระสัตรุดกลับมาร่วมพระราชพิธีแต่งตั้งพระรามเป็นกษัตริย์ก็ไปถึงมือของสองคนนี้พอดีทำให้สองคนนี้ค่ะเกณฑ์ไพร่พลเดินทางมาที่กรุงศรีอยุธยาซึ่งแน่นอนว่าเมื่อพระพรตกลับมาแล้วจะเกิดดราม่าครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะแต่ว่าจะเป็นดราม่าอะไรคิดว่ารอฟังสัปดาห์หน้าดีกว่าสัปดาห์นี้คิดว่ายาวพอสมควรแล้วค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระแบบนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็อาจจะเสียงงงๆนิดนึงแล้ววิวก็อาจจะดูหมดสภาพนิดนึงอันนี้รู้ตัวนะคะจริงๆแล้ววันนี้ไปแบบออกไปข้างนอกมาทั้งวันแบบทั้งวันทั้งวันเลยนะแต่ก็จะพยายามมีความรับผิดชอบและจะพยายามให้รามเกียรติ์ออนตรงเวลาทุกอาทิตย์เหมือนเดิมค่ะดังนั้นรบกวนช่วยติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ